สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมื้อนี้ แอดภาพพี่น้องมาอยู่กับพ่อแก่นนะครับมาตามติดตามตัวเลขของงวดวันที่1ตุลาคม2564นะครับซึ่ง งวดที่แล้วพ่อแก่นก็ให้เลข บนแล้วก็ให้เลขล่างมาซึ่งก็เป็นเลขคำนวณครับงวดวันหนึ่งกับเข่าตรงๆนะครับเข่าเป๊ะนะครับว่าแม่นตรงนะครับเข่ากลับเลขออก90ล่าง เลขออก90ล่างแต่ว่าเราให้09นะครับซึ่งเลขเราก็บ่หลายตัวขนาดติดตามอยู่นะครับงวดนี้เฮาก็เลยมาติดตามพ่อแกนอีกนะครับเซียนแก่นพ่อแกนนะครับงวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใด ขออนุญาตครับพ่อแกนสวัสดีครับพ่อแกนครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
ครับผมเป็นไดงวดวันนึงมาเข่าค่าเข่าเนี่ยจะเรียกได้เฮา
โอ้แม่นแม่นแม่นเขาคักอยู่
ครับผม
เขาทั้งล่างทั้งบนทั้งเรียกวิ่งนี่ละมันโอ้เรียกวิ่งจังคักสามตัวมีเบิดทั้งสามตัวเนาะ
มันจังคัก ครับผม
ทั้งหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเขาเบิด
โอ้ แล้ววันนี้ สำหรับงวดวังหนึ่งนี่ พ่อแกนวิ่งหยังมาวิ่งบน
วิ่ง วิ่งเก้าล่างแล้วก็ ห้าบน
เขาทั้งบนทั้งล่าง
แม่นแม่น
แต่ว่าส่วนเลขพ่อแกนนี่เนาะ
เก้า
งวดก่อนงวดวังหนึ่งเนี่ยบ่เขามีงวดนั่นล่ะบ่เขาอันบ่
แม่นแม่นแม่น มันได้ มีสี่ กับหกหกบ่มามาแต่สี่
โอ้งวดก่อนน่ะเขาตัวเดียว
แม่นถ้าวิ่งสี่ก็ได้คือกัน
โอ้คันเลขวิ่งบ่เคยพลาดวันต่อไป
บ่ จะสิบ่ค่อยพลาดคันเลขวิ่งเนาะ
อ๋อเลขวิ่งก็บ่เคยพลาด
คันจับคู่นี่บางครั้งคันเฮาว่ามันอยู่หลักหน่วย แต่มันก็หันมาอยู่หลักสิบก็เป็นไปได้เนาะ
ครับผมครับ
ของเนี่ยมันบ่มีหักเนาะ
มันบ่แน่นอนนี่เนาะ
บ่แน่นอนสิ่งบ่แน่นอนก็คือสิ่งบ่แน่นอนนั่นล่ะ บางครั้งเฮาว่ามันอยู่หลักสิบมันก็หันไปอยู่หลักหน่วยก็มีคือกัน
ครับผม แต่ว่าเอาง่ายๆว่า หลายงวดที่ผมมาติดตามพ่อแกนนี่เอาง่ายๆว่าเข้ามาทุกงวดสำหรับเลขวิ่งแต่ว่า
ครับครับครับ
สำหรับเลขจับคู่ให้แล้วนี่มีหลุดงวดวังหนึ่งหันเนาะ
ครับครับมันก็มีหลุดมีตลอดแม่นแม่น
นอกนั้นก็เข้ามาตลอด ครับผมงวดนี้นี่เข้าเต็มๆ
งวดนี้ก็จะเฮ็ดให้เขา คือกันนั่นแหละ
ครับผม หมายถึงงวดวังหนึ่งนี่เข้าเต็มๆที่ผ่านมานี่แต่ว่าเฮาก็สิมาลุ้นกันต่องวดวันที่
เขาเต็มๆแม่นแม่น มาลุ้นกันต่องวดสิไปวันที่1ตุลาคมนี่เนาะ
ครับผม
วันที่1ตุลาคมที่จะมาถึง2564นี่
ครับผม
จะคำนวณให้เด้อ
ครับผม
เอาเป็นหลักไว้เป็นตัวยืนไว้
ครับ
เอา
เอาบัดนี้มาเว้ากันต่อครับพ่อพี่น้องพ่อแกนเพิ่นก็สิเฮ็ดงวดวันที่1ตุลาคม2564เนาะพอเนาะ
1ตุลาคม
2564
1ตค1ตค2564
ครับผมเขียนตัวยังไงรถพอ
2564
ครับผม เดี๋ยวเด้อพอเด้ออย่าลืมเขียนเบอร์โทรไว้ทั้งล่างนะเขียนเบอร์โทรไว้เพราะว่า FC เพิ่นโทรมาว่าโอ้ขอเบอร์พ่อแก่นแหน่ว่าซั่นลางเที่ยเขาเจ้าโอนไอ้ค่าน้ำมูกน้ำมันให้นะ
0 6 5 6 1 7 2 7
ครับผม
8 5
85นี่คือเบอร์พ่อแก่นเด้อพ่อพี่น้องครับ ผู้ใดสงสัยหยัง ข้องใจหยังสำหรับตัวเลขของเราลาก็โทรถามเราได้โดยตรงนะครับ เบอร์นี้
ได้โทรเบอร์นี้แหละ
FC หลายท่านหลายคนโทรมาบอกว่าขอเบอร์พ่อแก่นแหน่สิโอนค่าน้ำมันให้เพิ่นว่าซั่น
ครับครับ
อันนี้ผมก็ มาปฏิบัติหน้าที่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เชิญพ่อแก่นเลยครับ
เริ่มต้นเลยเนาะ
เริ่มต้นเลยครับ
เริ่มต้น ตัวหลักๆ ตัวหลักๆได้3
สามนี่บนบ่
3บน
สามบนนะครับ
3เป็นหลัก10
สามเป็นหลักสิบด้วยกำหนดหลักให้ด้วยนะฮะ
9งวดนี้ได้3กับ9เด้อ
ได้สามเก้าได้ตัวเก้าตัวพอนี่
แม่นได้ตัวเก่า ได้ตัวเก่าเก้านี่ยังอยู่หลักเก่า10นี่3เป็นหลัก10แล้วถ้าหากว่าเพิ่นมาน้ำกันก็คือลักษณะเก่าเนาะ
ครับผม
เล่นวิ่งไปเลยคือว่าหันละ
ครับผม
ตัวเก่งๆเนาะ
ครับผม
นี่เลยคือวิ่งไว้ได้เลย3วิ่ง3วิ่ง9ได้ แล้วถ้าเพิ่นบ่มาน้ำกัน
ครับ นี่ครับถ้ามาน้ำกัน3กับ9ถ้าสมมุติว่ามาน้ำกันนี่นะครับก็จะเป็น3993เลย
แมน
นะครับในกรณีบ่มาน้ำกันมานี่โปรแกรมเรากำลังหาตัวจับคู่ให้ครับตอนนี้กำลังเขียนนะครับ ครับ เลขพวกนี้มีโอกาสออกกลับได้เนาะโปรแกรมเนาะ
แมนมีโอกาสออกกลับได้เฮายืนยัดว่ามันสิบ่กลับมันก็กลับได้คือกันของ
ครับผม
มันก็กลับได้คือกันกับของบ่มีหัก ได้3กับ9 3เป็นหลัก10 9เป็นหลักหน่วย ถ้าจับคู่ว่าถ้าหากว่าเพิ่นบ่มานำกันขันมานำกันก็คือ3 9ล่างก็สร้างบนก็ตามเด้อ
ครับ
3 9แล้วจากตัวนั้นถัดลงมาก็คือ3 8 3 7 3 5 3 2 3 1
ครับผม
มีเท่านี้31คือตัวเก่งนี่แล้วตัวเก่งตัวนี้ เขียนใส่อยู่บ่
ครับ
คือเป็นหลักไว้แล้วเด้นี่
โอ้เป็นลักไว้แล้ว
เด่นมากๆเลยล่ะ
ครับผม
3นี่เด่นมากๆเลยเด้
สามเด่นนะฮะสามเด่นบนนะครับ
อนี่ 3เด่น3กับ9เป็นตัวเด่น
ครับผม
ถ้าเขียนซื้อเขียนใส่ก็คือ39ไว้เลยเอา
ครับผม9เด่นล่างนะฮะ มีโอกาสจับคู่กันได้นะครับ
จับคู่ได้
3993มีโอกาสจับคู่กันได้
ได้ แล้ว ตัวนี้ก็ประกอบกันก็คือ89
89ครับ
79 59 29 19 19 39 มันจะมีแค่นี้
ครับ
นะ มัน เอา เบิ่งทับใส่กันเอาตัวนึงใหญ่ตัวนึงน้อยเนาะ89 79 59 29 19แล้วก็39คือเป็นตัวเด่นตัวนี้คู่นี้
ครับผม
ไว้ทั้งบนทั้งล่างเลย คือเป็นตัวเด่นถ้าหากว่ามักตัวใดแห้งก็คือไผก็ต้องมักตัวเด่นอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ตัวเด่นก็ต้องมักอยู่แล้วเป็นตัวเก่งอยู่แล้ว หมดนี้ แล้วตัวรองลงมา มักตัวใด ตัวรองลงมาก็คือ38หมดนี้38และ89มีแค่นี้
ครับผม
ในวันนี้นะ
ในวันนี้มีเด่นเท่านี้นะครับ
เด่น
มีเด่นเท่านี้มีร่องเท่านี้
มักเล่นใส่8ใส่ 9ถ้าหากวันนี้จาก39ก็ต้อง89ตัวนี้ก็39กับ38มีแค่นี้
ครับผม ครับผม
ในงวดนี้เด้อเอาไปพิจารณาลองเบิ่งว่า งวดนี้ มันออกวันศุกร์ด้วยเนาะ
ครับ
เลขออกวันศุกร์ เลขออกวันศุกร์ เอาบ่แม่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บ่แม่นบ่แม่น ตัวนี้บ่แม่นเด้อนี่เด้อเอาใหม่เด้อตัวนี้เป็น6เด้อโอ้เป็น6ตัวนี้บ่แม่น 5 6เด้อนี่เด้อ
ครับผม ครับผม
6 6 6 6เปลี่ยนไหมไม่ใช่5ตัวนี้เป็น6
ครับผม
มันจะเป็นตัวโก้อีกตัวหนึงแล้วนี่
ครับผม
วันศุกร์
ครับ
คือ36 69
ครับผม
69ตัวนี้ก็ทิมบ่ได้เด้อนี่เด้อ
ครับผม
ระหว่าง69กับ36 39 89โอ้89แล้วก็38
ครับผม
เอานี่แหละตัวเด่นจะมีให้ซ้ำนี่แหละ
ครับผม เอาก็ถือว่าพ่อแก่นนะครับ หรือเซียนแก่นให้ชัดเจนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดวันที่1ตุลาคม
2564
2564 เด่นบน
เดือนตุลาคม
ครับ
ครับ
เด่นบนคือ3
ครับเด่นบน3ลัก
เด่นล่าง9
เด่นล่าง9
ครับผมมาจับคู่บนเป็น38 37 36 32 31 ตัวเด่นบนนะครับ39ครับ
ครับ ครับ
ในชุดของล่างนะครับ
บน
ก็ได้ตัวเด่นมาเป็นคือเก่านะครับ หลังจากที่เซียนแก่นจับคู่แล้วเรียบร้อยก็คือมี89
9
79แล้วก็69 29แล้ว19นะครับ แล้วก็มีตัวเด่นของล่างก็คือ39ซึ่งก็ ตัว39นี่เด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับ ซึ่งก็เป็น สไตล์ของพ่อแก่นนะครับก็หลังจากที่จับเรียบร้อยแล้วก็ ตัวเดียวเนี่ยคือเด่นได้ทั้งบนทั้งล่าง ก็หมายถึงเลขชุดนี้มีโอกาสขึ้นบนลงล่างได้ แต่ว่างวดวันหนึ่งนี่เขาล่างนะครับ เขาล่างกับ0 0เราให้09ออก 90ครับผมก็ถือ
09 แต่ถ้าหากเป็นเลขวิ่งนี่วิ่งบนวิ่งล่างได้เลยเด้อนี่เด้อ
ครับผม
เลขวิ่งนี่อย่าถิ่มคืองวดว่างหันละ ว่างหันกะ ล่าง9ล่างเป็น 9 5เป็นบน
ครับ
แต่มันก็มีทั้ง9มีทั้ง5เนาะ
ครับผม
หลักร้อยก็ยังมี9อีก
ครับ
มันอยู่ทั้งหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยเข้าทั้งบนทั้งล่างเมื่อกี้นี่เนาะ
ครับผม
เอาก็ถือว่าให้เป็นจุดแนม
อ่ะ ครับผม
เป็นจุดแนมเอาไปพิจารณาลองเบิ่ง
ครับผม
ว่าเลขงวดนี้ จะมีทั้งไหนมา คือกันบ่สิเข้ากันจังซี่บ่ ลองเอาไปพิจารณาญาณลองเบิ่งเนาะในการรับชม
ครับผมครับ
อันใด ถ้าหากว่า YouTube เฮาท่านใดที่มา โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มีมาบังเบียด ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยมั่งมีเงินทองต่อไปเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่าขาดให้เป็นน้ำตกตาทางให้ไหลเข้าสู่ทางการเจ็บการป่วยอย่าให้ได้มีเคราะห์เข็นเวียนหายอย่าเข้ามาต้องมาสู้ให้หนีไกลๆให้มีแต่ความสุขกายสำบายใจกันทั่วหน้าสู้กูทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บขอบคุณครับ
ครับ